สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับดาแล้วก็พี่กิ๊กอีกแล้วนะคะใน Get Good Life Tips นะคะ วันนี้นะคะดามี topic ที่อยากจะพูดมากๆเลยนะคะ ก็คือ topic เกี่ยวกับการใช้ยานะคะในผู้สูงอายุนะคะ เพราะว่าผู้สูงอายุเนี่ยเขาก็ค่อนข้างที่จะมีปัญหาทางสุขภาพหลายด้านนะคะ เขาก็อาจจะเคยได้รับยาที่เกินความจำเป็นนะคะ หรือ เป็นยาที่หลากหลายมากนะคะทำให้เขาอาจจะลืมรับประทานยาบ้างนะคะ หรือว่าได้รับยามากจนมีผลข้างเคียงเยอะเกินไปอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะมีหลายๆ topic เกี่ยวกับผู้สูงอายุนะคะ วันนี้เราก็เลยจะมาพูดในเรื่องการใช้ยากับผู้สูงอายุกันค่ะ
อย่างที่น้องดาวพูดไปนะครับ
ค่ะ
การใช้ยาในผู้สูงอายุมีความละเอียดอ่อน แล้วก็มีความที่จะต้องระมัดระวังนะครับ อันดับแรกเลยคือผู้สูงอายุมักจะมีโรคประจำตัวนะครับมียาที่ต้องใช้ประจำนะครับ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นความดัน เบาหวาน ไขมันนะครับ หรือยาโรคประจำตัวอื่นๆอาจจะมีโรคปวดข้อปวดเข่านะครับ สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่เราต้องพิจารณานะครับ ว่าปริมาณยาที่ผู้สูงอายุรับประทานเนี่ยมีอยู่เท่าไหร่นะครับแล้วก็เรื่องของการดูแลเก็บรักษายา
อืม
เนื่องมาจากว่าเวลา
อืม
ผู้สูงอายุไปหาคุณหมอนะครับ ก็ได้รับได้รับยามาครั้งหนึ่ง สามเดือน หกเดือนจะมีปริมาณที่สูงมากนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็จะต้องมีผู้ช่วยในการจัดยานะครับ ซึ่งบางครั้งผู้สูงอายุเองนะครับ อ่านฉลากไม่ชัดเจน ไม่เข้าใจว่ายาต้องทานก่อนอาหารหลังอาหาร
ค่ะ
หรือทานพร้อมกับอะไรบ้าง เพราะฉะนั้น ทริคหรือวิธีการที่จะช่วยให้ผู้ช่วยในการจัดยาแล้วก็ผู้สูงอายุทานยาได้อย่างถูกต้อง ก็คือตัวกล่องยานะครับ หรือตลับใส่ยาแล้วแต่ว่าบ้านไหนจะใช้เป็นอะไรก็ได้นะครับขอแค่ว่าเขียนฉลากให้ชัดเจน
ค่ะ อืม
และเขียนวิธีการที่ชัดเจนตัวใหญ่นะครับทำให้ตัวใหญ่เลยนะครับว่าให้ดูง่ายอ่านง่าย
อืม <chuckles> ค่ะ
หรืออาจจะวาดเป็นรูปก็ได้ครับ ว่าตัวนี้ทานก่อนอาหาร เขียนดวงอาทิตย์ว่าทานตอนเช้า เขียนพระจันทร์ว่าทานก่อนนอนนะครับ จุดนี้คือจุดที่จะช่วยผู้สูงอายุได้นะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือเวลาไปรับยานะครับ
ค่ะ
หรือเวลาไปพบคุณหมอ ให้แจ้งคุณหมอนิดนึงแล้วกันว่ามียาเหลือ หรือยาที่ใช้ไม่หมด หรือยาที่ยัง
อืม
กินแล้วลืมทานหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ แจ้งให้หมดนะครับ เพราะว่าอะไรครับ เดี๋ยวคุณหมอเปลี่ยนยาตัวใหม่ อย่างเช่น ยกตัวอย่างอย่างเป็น กรณีที่พี่เคยเจอนะครับ ก็คือ
ค่ะ
คุณป้าได้รับยาความดันมาตัวหนึ่งนะครับ แล้ววันนี้คุณหมอเปลี่ยนยาตัวใหม่นะครับคุณป้าไม่รู้ทั้งที่ว่าเป็นตัวยาชื่อสามัญเดียวกันนะครับ
อืม ค่ะ
แต่ว่ายี่ห้อต่างกัน
ค่ะ
คุณป้ากินทั้งสองตัวเข้าหากัน
อา
เรียบร้อยครับ ความดันวูบเลยทันทีนะครับ
อืม
หน้ามืดทันที เพราะฉะนั้นการรับประทานยาที่ชื่อสามัญเดียวกันหรือยาเดียวกัน แต่คนละยี่ห้อ ก็เป็นประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจ แล้วก็ต้องดูแลผู้สูงอายุในเรื่องนี้ด้วยนะครับ ถัดมาก็คือเรื่องของการเก็บยาครับ
ค่ะ
ผู้สูงอายุจะมี
ค่ะ
ภาวะที่เรียกว่า เอ่อ เก็บยาไว้ฉันยังไม่กินเก็บไว้ก่อนเผื่อคนนั้นคนนี้อ่ะกรณีนี้ต้องระวังเรื่องของยาหมดอายุ
อืมค่ะ
นะครับให้ดูวันหมดอายุนิดนึงตรวจเช็คเป็นประจำว่ายาหมดอายุหรือยัง
อ่า
ยาหมดอายุไปนานเท่าไหร่แล้วหรือยาตัวนี้กินได้กินไม่ได้ลักษณะยาเปลี่ยนแปลงไปไหมเช่น
อืมค่ะ
ยาเม็ดมีการแตกก่อนไหมยาน้ำมีการแยกชั้นไหมนะครับจุดนี้คือจุดสำคัญที่ต้องดูแลการใช้ยาในผู้สูงอายุอีกประเด็นหนึ่งครับต่อเนื่องก็คือผู้สูงอายุมักจะแบ่งยากันทาน
อืม อืมใช่ค่ะ <chuckles> ใช่
จุดนี้คือจุดสำคัญเลยนะครับว่า ต้องคุยดีๆครับว่าไม่ใช่ว่ายาตัวนี้อ่ะคุณป้าทานได้คุณลุงจะทานด้วยอันนี้ไม่ได้ครับจะต้องบอกให้คุณหมอเป็นผู้จ่ายหรือเภสัชกรเป็นผู้จ่ายแล้วดูว่ายาตัวนี้เป็นยาที่เหมือนกันไหมเป็นยาที่เหมาะกับโรคนั้นๆหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นคือเรื่องของการใช้ยาในผู้สูงอายุเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนและอยากให้
อา <chuckles> ไม่ได้ ค่ะ อืม
ทุกท่านช่วยดูแลนิดนึงนะครับย้ำนะครับผู้สูงอายุท่านจะค่อนข้างที่จะ หลงหลงลืมลืมบ้างนะครับอย่าอย่าไปเหมือนกับเบื่อหน่ายท่านช่วยกันดูแลเรื่องการใช้ยานิดนึงนะครับเพื่อความปลอดภัยในการใช้ยาแล้วก็ยาตัวไหนหมดอายุแล้วยาตัวไหนที่มีความซ้ำซ้อนถ้าไม่เอ่อไม่แน่ใจ
อืม ค่ะ
หิ้วยาทั้งถุงเลยครับถามเภสัชกรตามร้านยาหรือถามเภสัชกรโรงพยาบาล
อืม
ตรวจสอบเช็คยาให้เรียบร้อยนะครับ
ค่ะก็อย่างที่พี่กิ๊กบอกนะคะการใช้ยาในผู้สูงอายุเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะละเอียดอ่อนนะคะเราจึงต้องเอ่อระมัดระวังนะคะในการใช้ยาเพื่อให้มีการใช้ยาอย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็มีความปลอดภัยสูงที่สุดนะคะกับผู้สูงอายุนะคะวันนี้ก็ได้ข้อมูลดีๆจากพี่กิ๊กเยอะมากเลยนะคะก็ต้องขอบคุณพี่กิ๊กนะคะวันนี้นะคะเราสองคนนะคะก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกด Subscribe ให้กันด้วยนะคะวันนี้เราก็ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
Oh, hey, yeah. Ooh. ไม่ได้อยากจะใกล้ชิด ไม่อยากจะแพร่เชื้อ ไม่อยากเป็นตัวการพวกเราก็ควรจะล้างมือ